บทที่ 32 นายกุนเชียงเยาวราช เจ้าอาวาสวัดไทยงังพาคณะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยชมวัดไทยงัง พร้อมทั้งทำหน้าที่มัคคุเทศก์ไปในตัว ท่านพระครูมีสมุดบันทึกไปด้วยหนึ่งเล่มเพื่อจดบันทึกสิ่งที่ท่านพบเห็น ท่านเป็นผู้ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ แม้ในทางธรรมท่านจะเรียนจบหลักสูตรสูงสุด คือการเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้วก็ตาม คณะท่องเที่ยวซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีน รู้สึกว่าพวกตนโชคดีที่ได้มาพบพระภิกษุผู้มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสถึงสองรูปในคราวเดียวกัน ต่างพากันหมายมั่นว่ากลับจากเมืองจีนแล้วจะไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง เพราะเกิดศรัทธาเลื่อมใสในท่านพระครูยิ่งนัก พระภิกษุสี่รูปที่มาด้วยรู้สึกน้อยใจที่ไม่มีญาติโยมมาเจรจาพาทีด้วย แรกๆท่านนึกอิจฉาท่านพระครู แต่เมื่อคิดได้ว่าความอิจฉาตาร้อนเป็นเรื่องของโทสะ และตัวโทสะนี้นำบุคคลไปเกิดในนรกภูมิได้ ก็เกิดความกลัวและเปลี่ยนใจไม่อิจฉาท่าน แต่จะดำเนินตามปฏิปทาของท่านด้วยการขอเรียนกรรมฐาน จากนั้นก็จะไปสอนญาติโยมเพื่อเรียกความเลื่อมใสศรัทธา ไปไหนมาไหนจะได้มีคนรู้จักเหมือนท่านสมภารรูปนี้ คนที่มีความสุขกว่าใครเพื่อนเห็นจะได้แก่นายกุนเชียงผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าทัวร์ เขาประหยัดเงินค่าอาหารกลางวันไปได้หลายร้อยหยวน แล้วก็ยังไม่ต้องจ้างคนบรรยายอีกด้วย เพราะสมภารวัดไทยง้างท่านทำหน้าที่บรรยายเอง เขามีอาชีพจัดทัวร์มานานและทำหน้าที่บรรยายเองผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่มีใครรู้ แต่เมื่อมากับคณะนี้ซึ่งมีท่านพระครูเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องเขามิกล้าบรรยายเองเพราะรู้ว่าท่านต้องรู้หากเขาบรรยายผิด จึงคิดว่าจะมาหาจ้างมัคคุเทศก์เอาดาบหน้า ถึงที่ไหนก็ให้คนที่นั่นมาช่วยบรรยายจ่ายเงินค่าตอบแทนให้บ้าง คนจีนที่ยึดอาชีพนี้หาได้ไม่ยาก คงเทียบได้กับไกด์ผีของเมืองไทยนั่นกระมัง สิ้นสุดการพาชมวัดคณะท่องเที่ยวจากประเทศไทยก็กราบลาสมภารวัดไทยงังเพื่อกลับโรงแรมที่พัก ท่านพระครูถวายปัจจัยทำบุญกับท่าน 2,000 หยวน สมภารวัย80เศษออกแปลกใจเพราะไม่เคยปรากฏมีคณะใดที่มีคนใจบุญเท่าท่านพระครู จึงอดถามมิได้ว่า ทำไมถึงมากมายนัก ผมว่าท่านเก็บไว้บ้างดีกว่าเผื่อขาดเผื่อเหลือ ยังอีกตั้งหลายวันกว่าจะกลับไม่ใช่หรือ ผมตั้งใจมาถวายครับหลวงพ่อผมอธิษฐานจิตก่อนมาว่าขอให้ผมได้มีโอกาสทำบุญกับวัดพระพุทธศาสนาที่มีอายุยืนยาวมาตั้งพันกว่าปี หลวงพ่อจะได้เก็บไว้สำหรับบูรณปฏิสังขรณ์ต่อไป ทำไมท่านถึงมีปัจจัยมากมายอย่างนี้ ขอโทษนะที่ผมถาม อย่าหาว่าละลาบละล้วง เมื่อก่อนมีมากกว่านี้อีกนะครับ คือผมได้สมบัติตกทอดมาจากโยมยายและโยมป้า ท่านพูดแบบรวมๆ เพราะหากพูดแบบแยกๆก็ต้องบอกว่า ตกทอดมาจากโยมยายและยักยอกมาจากโยมป้า คือป้าเหรียญผู้ชอบกินเหล้ามากกว่าเข้าวัด หมายความว่าปัจจัยนี้เป็นสมบัติตกทอดมาจากโยมยายกับโยมป้าอย่างนั้นหรือ หาไม่ได้ครับ ผมเพียงแต่จะเรียนหลวงพ่อว่าแต่ก่อนผมมีมากกว่านี้ แต่ตอนสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีซึ่งเป็นวัดที่ผมบวช ผมก็นำเงินทองทั้งหมดที่เป็นของโยมยายและโยมป้ามาทำบุญสร้างโบสถ์จนหมดเพื่ออุทิศไปให้เจ้าของเงิน อย่างน้อยผมก็จะได้ไม่บาปที่ยักยอกเงินโยมป้า ประโยคสุดท้ายท่านมิได้พูดออกมา แต่ถึงท่านจะมิได้พูด สมภารวัย80เศษก็รู้ ทว่าท่านไม่พูดเพราะเกรงญาติโยมที่มากับท่านพระครูรวมทั้งภิกษุอีก4รูปจะไม่เลื่อมใสในภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าท่าน ถ้าอย่างนั้นปัจจัยที่ท่านถวายผมก็ไม่ใช่ของโยมยายกับโยมป้า ผมอยากรู้จริงๆว่าท่านได้มาอย่างไร ไม่ได้คิดว่าจะได้มาโดยมิชอบหรอกนะ ผมไม่มองท่านในแง่ร้ายแบบนั้นแน่นอน ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับแต่ผมกลัวว่าถ้าบอกแล้วหลวงพ่ออาจจะไม่เชื่อ หลวงพ่อจะเชื่อไหมครับถ้าผมจะบอกว่าผมเสกมา ผมมีคาถาเสกเงิน ทั้งพระทั้งคฤหัสถ์พากันตาโตเมื่อได้ยินว่าท่านมีคาถาเสกเงิน สมภารวัดไทยง้างอยากได้คาถา จึงพูดกับท่านว่า ผมขอเรียนจะได้ไหม จะได้เอาไว้เสกเงินมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด โดยไม่ต้องรบกวนญาติโยมเขา พระภิกษุสี่รูปและคณะนักท่องเที่ยวทั้งชายและหญิง ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะขอเรียนคาถาเสกเงินจากท่านพระครู ได้ครับผมไม่หวง คาถานี้ผมได้มาจากครูบาอาจารย์ของผม ท่านหมายถึงหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำคาถาว่าอย่างไรครับต้องจดไหม ไม่ต้องจดครับว่าครั้งเดียวก็จำได้ คาถาว่าดังนี้ครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดก็ไม่มาเราไม่หวงกันเราก็ไม่อดหมดก็มาเรื่อยๆผมใช้คาถานี้บริหารงานวัดมาโดยตลอดที่วัดผมไม่เคยขาดแคลนเลยหลวงพ่อลองนำไปใช้สิครับรับรองว่าได้ผล แล้วท่านจึงพูดกับคณะที่มาจากประเทศไทยว่า พระคุณเจ้าและญาติโยมก็นำไปใช้ได้นะ แต่จะต้องทำด้วยใจที่ปล่อยวางไม่โลภอยากได้ของคนอื่นแล้วก็อย่าไปหวังว่าจะรวยเพราะคาถานี้ไม่ได้ทำให้รวยแต่ทำให้มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆเพราะเมื่อได้มาก็ต้องให้ต่อไป อย่าไปเก็บหรือหวงไว้ใช้แต่ผู้เดียว ปัญหาของผมอยู่ตรงที่ไม่มีจะให้นะท่านพระครู คือผมไม่มีปัจจัยสะสมไว้สำหรับแจกจ่าย มีเท่าไรก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดไปไม่เคยเก็บสะสม ภิกษุวัย80เศษชี้แจง หลวงพ่อทำถูกแล้วครับ บรรพชิตไม่ควรสะสมเงินทอง ผมถือหลักว่าบรรพชิตต้องจนคนครองเรือนต้องรวย ที่เมืองไทยบางวัดรวยมากแต่ญาติโยมกลับยากจน สมภารบางรูปมีเงินฝากธนาคารเป็นร้อยๆล้าน ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาบอกว่าผู้ที่ฝากเงินกินดอกเบี้ยส่วนใหญ่เป็นพระ ส่วนประชาชนเป็นฝ่ายกู้ต้องเสียดอกเบี้ย น่าขันนะครับเพราะเงินที่พระนำไปฝากก็คือเงินของญาติโยมนั่นแหละ ผมเป็นสมภารที่ไม่เหมือนกับรูปอื่นเพราะผมไม่มีเงินฝากธนาคาร บางทีก็มีหนี้ด้วย อย่างเช่นเวลามีพระมาเข้ากรรมฐานกันมากๆผมก็ต้องไปเชื่อของเขามาเลี้ยงพระทำไมไม่ใช้คาถาล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงยิ้มเหมือนไม่ค่อยสะดวกที่จะยิ้มก่อนตอบว่า บางทีใจมันก็ไม่เย็นพอที่จะรอใช้คาถาครับ คือการใช้คาถาต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องเสกล่วงหน้า7 วันถึงจะขลัง อย่างที่ผมจะมานี่ผมก็อธิษฐานจิตก่อนวันเดินทาง7 วัน อธิษฐานว่าข้าพเจ้าอยากทำบุญกับวัดไทยงัง หากคนมีบุญจะร่วมทำบุญกับข้าพเจ้าก็ขอให้มาก่อนวันที่ข้าพเจ้าจะเดินทาง พอผมอธิษฐานครบ7 วันญาติโยมที่มีบุญก็พากันมาถวายปัจจัยเพื่อฝากผมมาทำบุญที่เมืองจีน ผมก็เลยมีปัจจัยมาด้วยประการฉะนี้ ถ้าอย่างนั้นผมจะนำไปใช้บ้างคิดว่าต่อไปคงมีปัจจัยเพียงพอที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ญาติโยมจะได้มีที่พึ่งทางใจ ชีวิตผมก็สั้นลงไปทุกวันทุกวัน อีกไม่นานก็คงได้ไปเกิดใหม่ ผมก็อธิษฐานจิตว่า ถ้ายังไม่ถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นก็ขอเกิดเป็นบรรพชิตต่อไปอีก ผมไม่ยินดีในความสุขทางโลกหวังแต่จะบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อความหลุดพ้นท่านพระครูไปไกลกว่าผมในเรื่องนี้ผมก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านและญาติโยมจนเดินทางด้วยความปลอดภัย ตามโปรแกรมจะไปที่ไหนต่อหรือว่าจะกลับเลย ท่านถามนายกุนเชียง พรุ่งนี้เราจะบินไปเมืองกุ้ยหลิมครับหลวงพ่อ จะไปชมถ้ำคืนไข่มุกที่เมืองกุ้ยหลิม หัวหน้าทัวร์ตอบ แล้วพักที่นั่นกี่คืน คืนเดียวครับจากนั้นก็จะบินไปปักกิ่งเพื่อไปชมกำแพงเมืองจีน อยู่ปักกิ่ง2 คืนกับ3 วันจากนั้นก็บินกลับไทย โยมเสียมควักเงินออกจากกระเป๋า300 หยวนถวายเจ้าอาวาสวัดไทยงังคนอื่นๆจึงทำตาม พระภิกษุ4 รูปก็ถวายไปรูปละ100 หยวน นายกุนเชียงเกิดตะขิดตะขวงใจที่เห็นลูกทัวร์ทำบุญกันทุกคน ตัวเขาเป็นผู้ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการมาครั้งนี้หากไม่ทำคงต้องพกความไม่สบายใจกลับเมืองไทยด้วย จึงตัดอกตัดใจถวายท่านไป500 หยวน เห็นคฤหัสถ์ทำบุญกันทุกคนแล้วท่านพระครูจึงถือโอกาสนั้นให้ความรู้กับพวกเขา อาตมาขออนุโมทนากับโยมทุกคนที่ได้ทำบุญบริจาคปัจจัยให้กับวัด ซึ่งการทำบุญครั้งนี้จะได้ประโยชน์เกื้อกูลกันทั้งสองฝ่าย ทางฝ่ายวัดก็ได้ประโยชน์ในการที่จะต่ออายุพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปเป็นมรดกตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เท่ากับญาติโยมได้ช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาให้ถาวรมั่นคง จะได้ดำรงอยู่ได้ชั่วกาลนาน นี่คือประโยชน์ทางฝ่ายวัด ซึ่งเป็นประโยชน์ส่วนรวม อีกฝ่ายคือประโยชน์ที่ญาติโยมจะได้อันเป็นประโยชน์ต่อโยมเองหรือเป็นประโยชน์ส่วนตัวการที่โยมมารับประทานอาหารที่วัดเท่ากับโยมเป็นหนี้สงฆ์ จริงอยู่หลวงพ่อท่านเมตตาเลี้ยงอาหารแก่ญาติโยม แต่นั่นเท่ากับญาติโยมได้เป็นหนี้สงฆ์เพราะของวัดก็คือของสงฆ์ไม่ใช่ของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดโดยเฉพาะ เมื่อชื่อว่าเป็นหนี้เราก็ต้องใช้จะได้ไม่มีหนี้สินติดตัวไปในภพหน้า แล้วถ้าไม่ใช้หลวงพ่อท่านจะตามไปทวงไหมคะ โยมเสียมอดยั่วเสียไม่ได้ ถ้าโยมอยากรู้ก็ต้องถามหลวงพ่อท่านดู สมภารวัดป่ามะม่วงโยนกลองไปให้ภิกษุผู้อาวุโสกว่า อาตมาคงไม่ตามไปทวงโยมหรอกเพราะไม่ใช่ของอาตมา แต่เป็นของสงฆ์ โยมไม่ได้เป็นหนี้อาตมาแต่เป็นหนี้สงฆ์ ถ้าไม่ใช้คืนก็จะได้ชื่อว่าเป็นหนี้สงฆ์ดังที่พระครูเจริญท่านพูดไว้ แล้วบาปไหมคะต้องตกนรกไหม ไม่บาปเพราะโยมไม่ได้ลักขโมยของสงฆ์ แต่เป็นเรื่องที่สงฆ์อนุญาต แต่ถึงจะอนุญาตบางคนเขาก็ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นหนี้ หนูก็เหมือนกันงั้นหนูขอถวายอีก200หยวนเผื่อที่ถวายไปเมื่อกี้ไม่พอใช้หนี้ โยมเสียมพูดพลางเปิดกระเป๋าถือหยิบเงินออกมา200หยวน ไม่ต้องหรอกโยมอาตมาไม่ได้พูดเพื่อจะให้โยมบริจาคอีกเท่าที่ทำมาก็มากพอแล้ว โยมเก็บไว้ซื้อของไปฝากลูกเถอะ สมภารวัดไทยงังไม่ยอมรับปัจจัยเป็นรอบที่สอง ท่านรู้ว่าหากรับคนอื่นๆก็จะต้องทำตามโยมเสียม ท่านเป็นพระที่รู้จักพอ เอาละครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วพวกเรากราบลาหลวงพ่อแล้วก็ไปขึ้นรถได้ นิมนต์พระคุณเจ้าด้วยครับ นายกุนเชียงบอกลูกทัวร์ ท่านพระครูไหว้อำลาเจ้าอาวาสวัดไทยงังพร้อมอวยชัยให้พรว่า ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิ มีอายุยืนยาวเท่ากับพระอานนทเถระนะครับ ขอบคุณท่านพระครู ผมก็ขออวยพรให้ท่านพระครูมีอายุยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรของคนไทยไปอีกนานๆ ถ้าอย่างไรก็ลดงานลงบ้างผมพอจะดูออกว่าท่านทำงานจนลืมฉันลืมจำวัด อย่าลืมว่าสังขารร่างกายของเราก็เหมือนรถ ถ้าใช้อย่างเดียวโดยไม่บำรุงรักษาก็จะเสื่อมสภาพเร็ว หวังว่าท่านคงเข้าใจนะ ท่านพูดกับคณะนักท่องเที่ยวเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอให้ญาติโยมเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคน พระคุณเจ้าสี่รูปด้วย ท่านให้พรพระสงฆ์สี่รูปเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นพระภิกษุ5รูปกับคฤหัสถ์30 คนก็พากันเดินไปขึ้นรถบัสที่จอดรออยู่ เวลา3 ทุ่มคืนนั้น ดร.ผิงก็ส่งรถมารับท่านพระครูที่โรงแรม เขานิมนต์ท่านไว้ตั้งแต่วันวานเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนวิชากับท่าน สถานที่พบปะที่สะดวกที่สุดคือที่บ้านของเขา ท่านพระครูจึงชวนหัวหน้าทัวร์มาด้วย โดยมิให้ผู้ใดล่วงรู้ นักท่องเที่ยวที่เป็นคฤหัสถ์เมื่อรับประทานอาหารมื้อค่ำเสร็จ ก็พากันเข้าห้องพักผ่อนเพื่อเอาแรงไว้ไปเที่ยวเมืองกุ้ยหลิมในวันรุ่งขึ้น ส่วนพระภิกษุ4 รูป หลังจากฉันน้ำปานะแล้ว ก็ทำวัดสวดมนต์ แล้วจำวัด นอกจากนายกุนเชียงแล้ว จึงไม่มีผู้ใดรู้ว่าท่านพระครูมีนัดกับด็อกเตอร์ผิง ขอประทานโทษนะโยม อย่าหาว่าอาตมาละลาบละล้วงเลย แต่อาตมาก็อยากจะรู้ว่าทำไมโยมถึงชื่อกุนเชียง ชื่ออื่นมีออกถมเถไป ทำไมถึงต้องชื่อกุนเชียงด้วย ท่านพระครูชวนคุยขึ้นก่อน คนขับรถฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง จึงทำหน้าที่ของตนไปโดยไม่พูดไม่จา หลวงพ่อลองเดาสิครับ ผมว่าหลวงพ่อต้องรู้ที่มาที่ไปของชื่อผม เขายังไม่ยอมตอบคำถามท่าน ถ้าให้อาตมาเดา อย่าพูดว่าเดาดีกว่า สมมุติว่าเป็นการทายปัญหาก็แล้วกัน อาตมาขอทายว่าตอนโยมแม่แพ้ท้องคงอยากกินกุนเชียงมาก พอลูกออกมาเลยตั้งชื่อว่ากุนเชียง แล้วแม่ของโยมก็คิดว่าลูกที่คลอดออกมาจะเป็นผู้หญิง แต่พอออกมาเป็นผู้ชายก็ดีใจจนคิดชื่อใหม่ไม่ทัน เลยใช้ชื่อที่ตั้งไว้แล้ว โยมก็เลยชื่อกุนเชียงตั้งแต่นั้นมา อาตมาขอทายว่าอย่างนี้ จะถูกจะผิดประการใดก็ไม่ทราบได้ โอ้โห หลวงพ่อพูดเหมือนที่แม่ผมเล่าเปียบเลย นี่ถ้าหลวงพ่อรู้จักกับแม่ผม ผมต้องคิดว่าแม่เล่าให้หลวงพ่อฟัง แต่นี่หลวงพ่อต้องไม่ได้ฟังมาจากแม่ผมแน่นอน แล้วทำไมถึงพูดเหมือนแม่ผมเลย อัศจรรย์แท้ นายกุนเชียงรู้สึกศรัทธาท่านพระครูมากขึ้นเป็น2 เท่า โยมไม่คิดบ้างหรือว่าอาตมาอาจจะรู้จักกับแม่โยมก็ได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะผมเองก็เพิ่งรู้จักหลวงพ่อตอนมาเมืองจีนนี่เอง แล้วแม่จะไปรู้จักหลวงพ่อได้ยังไง ก็ไม่แน่นะ อาตมากับแม่โยมอาจจะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ท่านยังต้องการที่จะเอาชนะนายกุนเชียงเยาวราช ก่อนหน้าที่หลวงพ่อว่าน่ะ ก่อนนานแค่ไหนครับ นับเป็นปีได้เท่าไหร่ เขาเริ่มยวน มิรู้ดอกว่าตนถูกท่านตั้งสมญาว่านายกุนเชียงเยาวราช ก็สัก5-6 ปีอาตมาอาจรู้จักกับแม่ของโยมเมื่อ5-6 ปีที่แล้วก็ได้ ท่านคิดว่าคราวนี้ต้องชนะนายกุนเชียงเยาวราชแน่นอน Sorry ใจเสีย เสียใจครับหลวงพ่อ แม่ผมตายไปตั้ง10 ปีแล้วจะมารู้จักกับหลวงพ่อได้ยังไง หัวหน้าทัวร์ตอบเป็นภาษาอังกฤษปนไทย ท่านพระครูจึงคิดว่าควรจะยุติการสนทนาเรื่องที่มาของชื่อนายกุนเชียง กำลังคิดว่าจะหาเรื่องอะไรมาเป็นหัวข้อในการสนทนาดีหนอ ก็พอดีนายกุนเชียงเอ่ยขึ้นมาก่อนว่า แม่ผมแกเจ้าคารมมากนะครับหลวงพ่อ พูดเก่งกว่าผม10 เท่าเห็นจะได้ถ้าหลวงพ่อได้คุยกับแก รับรองฟังแกพูดจนหลับแน่ ใครๆเขาตั้งสมญาให้แม่ผมว่าพูดจนลิงหลับ แล้วพระจะไม่หลับได้ยังไงจริงไหมครับเขาเปรียบเทียบ นั่นสิ นี่ขนาดลูกพูดอาตมายังรู้สึกง่วงเลย แล้วถ้าเป็นแม่พูดจะขนาดไหน ท่านเอออห่อหมกด้วย หลวงพ่ออย่าเพิ่งหลับนะครับ ผมจะเล่าเรื่องแม่ให้หลวงพ่อฟัง อย่างน้อยก็ทำให้ผมได้แสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้บังเกิดเกล้าแม้แกจะตายไปแล้ว กตัญญูยังไง ก็ผมสรรเสริญแกนี่ ไม่เรียกว่ากตัญญูหรือครับ คราวนี้สมภารวัดป่ามะม่วงมองเห็นช่องทางที่จะเอาชนะนายกุนเชียงได้ จึงย้อนว่า อ้อที่พูดมาทั้งหมดนี่เป็นการสรรเสริญแม่หรอกหรือ นี่ทำไมบอกไม่รู้นะเนี่ย ท่านใช้สำนวนก่อนถึงสมัยเพราะอีก20 ปีข้างหน้าสำนวนนี้จะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในหมู่วัยรุ่น แม้หลวงพ่อแล้วก็ ผมยังไม่ทันได้สรรเสริญเลยแค่อารัมภบท หลวงพ่อก็ขัดคอเสียละ เขาต่อว่าต่อขาน แล้วอารัมภบทเสร็จหรือยังถ้ายังก็ว่าเสียให้เสร็จ อาตมาอยากฟังโยมสรรเสริญแม่ ครับ ผมจะสรรเสริญแม่ให้หลวงพ่อฟัง แม่ผมเป็นผู้หญิงเก่งที่สุดในโลกดีที่สุดในโลกอดทนที่สุดในโลกแล้วก็ฉลาดที่สุดในโลก โอ้โห แล้วจะไม่เหลือให้แม่คนอื่นบ้างเลยหรือ โยมแม่ของอาตมาก็เก่งที่สุดในโลกเหมือนกันนี่นา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงขัดขึ้น ผมหมายความว่าในความคิดของผมนะครับ ส่วนในความคิดของหลวงพ่อโยมแม่ก็เก่งที่สุดในโลกแม่ของใครก็ของคนนั้นจะได้ไม่ต้องเถียงกันดีไหมครับ ก็คงจะดีเอาละแล้วยังไงอีก คือ ถ้าแม่ไม่มีคุณสมบัติที่กล่าวมาคงเลี้ยงผมให้เป็นผู้เป็นคนไม่ได้อย่างนี้ แม่เป็นคนจีนแท้ ได้กับพ่อซึ่งเป็นคนไทยแท้ อาม่าอากงรังเกียจคนไทย บอกว่าขี้เกียจแล้วก็เจ้าสำอาง ทำอะไรไม่เป็น เลยไล่แม่ออกจากบ้าน แม่ก็ไปอยู่กับพ่อ แล้วพ่อก็เป็นอย่างที่อาม่าอากงปรามาสคือไม่ทำอะไรเลยให้แม่หาเลี้ยง พอแม่มีผม แม่เลยต้องทำงานหนักเป็น2 เท่า คือต้องหาเลี้ยงทั้งลูกทั้งผัว พ่อนอกจากไม่ทำงานแล้วยังดื่มเหล้าเล่นการพนัน แม่เลยตัดสินใจเลิกกับพ่อ แต่พ่อเขาไม่ยอมเลิก เรียกว่าขับไม่หนีตีไม่ไป แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีมีหลวงตามาบิณฑบาตหน้าบ้านทุกวัน แม่ก็ใส่บาตรทุกวัน ท่านเห็นแม่หน้าตาหมองคล้ำคงรู้ว่ามีความทุกข์ ท่านจึงสอนให้แม่สวดคาถาชนะมาร แม่ก็สวดทุกวัน แล้ววันหนึ่งแม่ก็ชนะมาร เพราะพ่อเมาตกคลองมหานาคตาย พวกชาวบ้านเขาดีใจกับแม่ใหญ่เลย ตอนนั้นโยมอายุเท่าไหร่8 ขวบครับกำลังเรียนชั้นประถม2แล้วโยมดีใจหรือเปล่าที่พ่อตาย ดีใจที่สุดเลยครับ นั่นแหละโยมบาปที่สุดเลยเหมือนกัน คราวนี้ท่านพระครูชนะอย่างใสสะอาด ทำไมหรือครับก็พ่อผมเป็นคนไม่ดีทำร้ายจิตใจแม่ เขาจะเป็นอย่างไรก็ตามและไม่ว่าคนอื่นจะประณามเขาอย่างไรแต่โยมไม่มีสิทธิ์เพราะโยมเป็นลูกจำคำของอาตมาไว้ ลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่นั้นทำมาหากินไม่ขึ้น ท่านเปลี่ยนฐานะจากผู้ฟังมาเป็นผู้สอน ผมกตัญญูต่อแม่คนเดียวไม่ได้หรือครับเขาต่อรอง ไม่ได้ถ้ามีแต่แม่โยมจะได้เกิดมาดูโลกหรือ ฉะนั้นพ่อกับแม่มีความสำคัญต่อลูกเท่ากัน จึงห้ามคิดไม่ดีกับพ่อแม่